ตัดเลย
มาแล้วมาแล้ว
นางเอก นางงาม โอ้โหพาเพื่อนมาเต็มเลย เธอดูลูกสาวเธอสิ สวัสดีค่ะ เสื้อผ้าร่มป้ายส้มในตำนานมาแล้วจ้า นี่ ไม่ค่อยได้เปิดรอบเย็นให้เลยนะคะพี่วันนี้จัดให้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีของใหม่มาลงอีก
หล่อๆเลย
โอ้โห ตัวนี้ยังเฟี้ยวอ่ะ ใครรับรีวิวเหมือนเดิม สามพันสองร้อย บาทรีวิวส่งฟรีนะคะ
เก๋ว่ะ
สี่สิบห้ากิโลนะคะ ร้อยถึงร้อยยี่สิบตัวได้เลยคุณพี่ ลมเย็นๆใส่ได้นะคะ โอ้ข้างในสวยจังเลยอ่ะอุ้ยดูดิ
อืม
อะไรอ่ะ โอ้โห ว่าเราไม่สวย
สีแบบ
forever โอ้โหย ทูโทนแบบทุกสีเลยอ่ะพี่
ทู ทั้ง
สวยมาก
ดูไนกี้ตัวนี้ดิ
มาใหม่ครับ สวัสดีจ้า โอ้โห สีสดมาก
แดงแบบ แดงสด
สีสดจริง ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลยนะคะ รับค่ะได้เลยจ้า
อุ้ยป้ายห้อยค่ะ
ลงพี่ลงใหม่เยอะมากนะคะ เสื้อผ้าร่มนะ บอกเลย
ขายตอนเนี้ยขายดี
ลมเย็นๆนะคะพี่เสื้อผ้าร่มอ่ะใส่คลุมได้
อืม
ใส่ขับรถมอไซค์ก็ได
มามอนมามอ้น
นะคะ ใส่คลุมแบบอากาศเย็นก็ได้
ดูดิ ใส่เดินป่าได้นะแบบเนี้ย
เออไปเที่ยวขงเที่ยวเขาเนาะ
เข้าป่าได้
ขึ้นเขาขึ้นดอยอ่ะพี่
อืม
ลูกค้าท่านอื่นสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะเนี่ยช่วงนี้เขาน่าจะเที่ยวกันเยอะเนาะ
ไปแคมปิ้ง เออ อืม
ช่วงสิ้นปี ใครมีเวลาเอาไปซักหน่อยนะพี่ ลงเครื่องไปเลย แต่ไม่ซักก็ได้ขายไปเลย แล้วแต่
โอ้โหโคลัมเบียค่ะพี่สวยมากตัวนี้
สีสีเหลืองแบบสวยมากเลยเนาะ
สีเหลืองแบบเหลืองตัดกลมสวยๆเลยอะ
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะพี่นะ
อือหือสวยปะ
โอ้โหนี่สีดำจริงๆอ่ะถ้าเป็นผู้ชายเขาจะชอบสีดำกันนะ
มีทุกสีอะเนาะลูกหนึ่งเนาะ
<laughs> มีทุกสีเห็นอะไรชอบใส่โอ้ย
อุ้ย ทอมมี่โผล่มาแล้ว
ลั่นจังเลยวันนี้รีวิวอะไรลั่นทุกอย่างเลยอะลั่นหัวแตกเลยเดี๋ยวจ้ะ
อุ้ย
แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะพี่ออกมากน้อยแล้วแต่ลูกนะการันตีไม่ได้นะจ๊ะ
ทอมมี่
ป้ายทอมมี่แบบสีก็คือทอมมี่นะคือรู้เลยอะว่าสีโอ้ย
เธอดูสิ นี่
พี่เนี่ยโอ้โห ขายได้แพง
รู้ได้ไง
เดี๋ยวกัน
ว่าไม่ใช่ทอมมี่ <laughs> จะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่ทอมมี่ฮะ
คือใส่นี่รู้เลยคนรวยนะบ้านมีตังค์เป็นคนมีฐานะนะ
ใส่แบบ
โอ้โห เนี่ยสีดีผ้าดีมากเลย
เนี่ย
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะคุณพี่แต่คือยังไงก็กำไรอ่ะ
แบรนด์เนี้ย งานกันหนาวงานแขนยาวทุกแบบตอนนี้ขายดีหมดอืม
ขายดีมาก
เนี่ยดูดิ
โอ้โหสวยจังเลย
ซื้อไปขายกันได้เลยคุณพี่เอ้ย
ขายง่ายเนาะตอนเนี้ย
อืมสิ ดูสิน่ารักจังเลย
แคนาดามีทุกไซส์เลยนะพี่ในหนึ่งลูกนะคะ สินค้าขายดีมากๆขายดีตลอดสามปีนะคะการันตียอดขายสามปีติดๆเลย
ขายได้ตั้ง
ลงห้าสิบลูกลงร้อยลูกใครเอาหมดนะคะพี่ไนกี้ค่ะก็คือลูกค้าขายได้อะลูกค้ามีกำไรเราไม่ปล่อยของแน่นอนนะคะ
โอ้ไนกี้ตัวนี้ทำไมสวยอ่ะเอ้ยเป็นในนี่ด้วยนะ
สวยมาก สีเขียวเอ็กซ์เอ็กซ์แอล
วินเทจ เอ้ยไม่ใช่ เก้าศูนย์เหรอ
เหมือนเบสบอลเนาะ โอ้
โคลัมเบีย
โคลัมเบียอะ เย็นๆน่ะเริ่มเย็นๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย โอ้พูมา พูมาค่ะ
ใส่ซิป
อุ้ย
ทำซิปให้หน่อยค่ะ
โคลัมเบียโคลัมเบีย ยู เอส เอ ด้วยนะคะตัวนี้บางคนแยกแบรนด์ขายนะคุณพี่
มาถึงปุ๊บใช้เลยเหรอ ยืนก็มายืนจับจับพอดีไงก็เลยถือโอกาส
โอ้โห รีบอกมีแบรนด์ให้หล่นเนี่ยหล่นแบบมันๆเลยพี่จ๋า อุ้ยดูดิ รีบอกตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
บล็อก
รีบอก
รีบอกวินเทจนี่
อืมเอาออกเลย
ตัวเนี้ย แบรนด์อะไรไม่รู้ฟ็อกแต่แบบเนี้ย made in ยู เอส เอ มาเลยนะคะตัวนี้ อืม Under ค่ะคุณพี่
โอ้โหมาครบยัง ขาดอะไรขาดอาดิดาสเหรอ
ครบองค์ยังวะ
ครบองค์ไหม
ยังยังลงไม่ถึงครึ่งเลย
ครึ่งเดียวนี้มาแบบแทบจะครบทุกทุกแบรนด์เลยนะพี่
ใจเย็นๆดูสิ ไม่ผ่านการคัดเด้อ ทุกทุกลูกมีสิทธิ์ลุ้นได้ทุกคนนะคะ
ได้ลุ้นทุกคน ใครซื้อไปอ่ะ ได้เปิดกระสอบลุ้นคนแรกแน่นอนนะคะ เฮ้ย ฉันลืมโอนเงินให้จันสว่างป่ะวะ
อืม เนี่ยใส่เดินป่าได้นะเนี่ย
อืม
เนี่ยมันเป็น เมลเทน เห็นปะ
Mountain Mountain
ใส่แบบ เที่ยวในป่าใน
ในดง
ในดง
ป่าเขาลำเนาไพรพี่เอ้ย
<laughs>
ไปเลย
แคมปงแคมปิ้งไง สายแคมปิ้งเขาก็ใส่ได้เออ
กำลังมาเนาะเขาให้แบบไปเที่ยวกันนะช่วงนี้นะ
อืม
โอ้ย สีขาว บริสุทธิ์ผุดผ่อง
นั่งรีวิวไป โอ้ย มันเป็นสวมไงคะ ลุงคะ <laughs> รีบอกค่ะ
โอ้โห กลัวใครไม่รู้ว่าใส่ดีบอกเปล่าวะ
อืม ดูดิ
<laughs>
อือหือ
รีบอกคลาสสิก
อือหือ
เจนรับโทรศัพท์หน่อย
เนี่ย
ลูกค้ามานึกว่าดูคอนเสิร์ตนะพี่ <laughs> เพลงมันมากเลยวันนี้ โอ้ย รีบอกอีกแล
อุ้ยโลโก้เบลเลอร์
้ว
อือหือ
นี่
เนี่ยเลอะนิดนึงเอาไปซักนะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห เนี่ย โลโก้แล้วฝ่ามือนี่
บิ๊กโลโก้อะ
เดี๋ยวไว้ให้ดูตอนหลังนะ
ถ่ายรูป โอ้โห เยอะอยู่นะพี่ลูกนึงอ่ะร้อยตัวบวกเลยนะคะ ถึงร้อยยี่สิบเนาะ
อืม
บางลูกนะ แล้วแต่ผ้าหนาผ้าบางเยอะกว่าเนาะพี่เนาะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ด้วยแหละ
อืม
มันน้ำหนักคือกระสอบสี่สิบห้าโล
คือมันอิงน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลนะคะ บางคนหน้าหนาวเขาก็เอาเสื้อแบบผ้าร่มไปขายเนาะ
อืม บางที่มันไม่ได้หนาวมากไง
ขายดีทุกปีนะ
บางที่มันเย็นเย็นอืม
ขายดีทุกปีมันแค่ลมเย็นอะ มันยังไม่หนาวแบบหนาวจัดอะ แล้วคือมันใส่หน้าหนาวก็ได้ใส่หน้าร้อนก็ได้แบบขับรถมอทรงมอไซค์อ่ะพี่ เมริกัน
เนี่ยผู้ใหญ่ใส่ได้นะ วัยผู้ใหญ่นะคะ
คือมันเป็นงานที่ขายได้แบบ
กำนงกำนัน
ผู้ใหญ่กำนันก็ใส่ได้นะคะ ไม่ต้องแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียว
ใส่ดีใส่โดน วัยลงวัยรุ่นได้หมดอ่ะ มันขายได้ทุกวัยเด้อ เนี่ย อุ้ย
สีแดงเถือกเลยวะ
อืม อุ้ย โอ้ my gosh
อะไร อะทอมมี่อีกแล้วเหรอ
เธอดูดิ
โอ้โหยพี่
แถวบ้านเรียกบิ๊กโลโก้ป่ะวะ
<laughs>
ดูดิ
กลัวคนไม่รู้ว่าใส่ทอมมี่ป่ะวะเนี่ย
เออ
จะใหญ่ขนาดนี้วะ
ดูดิ
เนี่ยหัวผ้า
คือเป็นทอมมี่เลยอ่ะ
เอาไปแยกหัวผ้าขายนะ
อือหือ อืม ไนกี้ครับผม ไนกี้ค่ะ อุ้ย โอ้ย
<laughs>
หลุดมือ
โอ้โหสีชมพูแบบ
โลโก้มันอยู่ไหนไม่รู้อะ
อืม ช่างมัน
หาไม่เจอแล้ว มืดแล้ว
มืดแล้วพี่ต้องรีบนิดนึง
อัมโบอัมแบน
คือช่วงช่วงเนี้ยมันมืดเร็วไง เราจะต้องรีบรีวิวกันนิดนึงนะคะ
อืม
เห็นไหมได้สามคลิป สามคลิปก็ยังดีอุ้ยโคลัมเบียอีกแล้ว
หน้าหนาวก็จะประมาณนี้
โคลัมเบียอีกแล้วจ้า โอ้อะไรกันเนี่ย
โอ้ ย ลูกๆ โอ้พ่อเขามาไงเธอ
เขาก็เลยรีบเข้าบ้านกันเหรอ
อืม กลัวโดนตี
ไนกี้ โอ้โห
โอ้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 
ไม่มีเบรกเล
<chuckles>
ย
เขากลัวพ่อเขาจะตีเอา เพราะว่าเขาออกเที่ยวนอกบ้าน
อือหือ สวยอะไนกี้
ไนกี้
ผ้าสะอาดมาก หืม อะไรอะ แบรนด์เนี้ย
อืม ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกแต่ว่า
โอ้พี่เห็นไหมลมแรงมากเลย
หนาวแล้วว่า โอ้ยลมหนาวมาเธอเอาเสื้อกันหนาวมาให้ฉันใส่สิฉันหนาว
ฟันออกปากแล้วป่ะ
<chuckles>
ฟันออกปาก
ฉันเย็นไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ป้ายห้อยเนี่ย
อือหือ
เอา
เอาเว
เอาอย่างเดียว
โอ้ย
กูอ่านผิดแล้วเขินอ่ะ
<chuckles>
อ่านผิดแล้วเขินไม่หนึ่งกลุ่ม
เฮ้ยภาษาอังกฤษเป็นภาษาบ้านเกิดเลยนะเว้ย
ทำไง
อ่านผิดได้ไงวะ
ตื่น เอ้ย เกิดมาก็พูดอังกฤษเลยฮะ
<chuckles> แบบเกิดมาก็พูดได้ไหมคะ Under คุณพี่
โอ้โห
Under มาอีกแล้ว
ใหม่กริบเลย Under ตัวนี้ ม่วงจงซับ
เฮ้ย
เอา big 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 มาวางให้ลูกค้าก่อนก็พอละ
หมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้วพี่เอ้ย
แก่แล้วพี่
หมดแรงไอตัว sweater hood น่ะ
โอ้โหยังไม่หมดนี่ New Balance
อ๋อทอมมี่ทอมมี่มาให้ลูกค้าดูก่อน
New Balance
โอ้โห นิวนิวอะ เอาทอมมี่มาวางให้ลูกค้าดูก่อน
คุณตาย
น้องคนงามและขอยกมือไหว้
โอ้ยเดี๋ยวไปเป็นนักร้องก่อนนะ
บ่าวตา ย
ลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะ
ไปกันหมดยังเนี่ยยี่สิบกว่าคนออกไปแล้วมั้ง
ป่าเมื่อกี้ไม่ได้ร้องเพลงนะแค่ท่องเอาเฉย
หึมหำเรียกว่าหึมหำ
ๆบ่นเฉยๆ
ไหนทอมมี่อ่ะ อ๋อเนี่ยทอมมี่ โอ้ยเธอต้องเอาทอมมี่อันนี้วางวางก่อน ต้องวางอันนี้ก่อน อ่ะ
นี่เดี๋ยวฉันจะวางต่อนี่เลย
อ๋อวางซ้อนกันงี้
yes
โอ้โห ว่าจะเบรกว่าจะเบรกคือแบรนด์เยอะจริงๆอะลูกเนี้ย
ไม่แบรนด์มันเยอะมากอ่ะ
ดูรีบอกตัวนี้ดิ
ก็ Reebok เนี่ยเห็นปะเนี่ยเธอนี่ก็ Reebok นี่
อือหือ
โอ้ย
หูเยอะมาก
จะเรียงยังไงให้รู้ว่ามันมาจากกระสอบเดียวกัน
วางทับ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 ไปก่อนเลย
ถึงได้บอกไง
นี่อะไรเนี่ยเล นี่บอกอะไรมองไม่เห็น เอาวางทับกันไปเลยอ้วน
กระสอบเดียวนะคะอันนี้คือกระสอบเดียวนะคะ
ลูกเดียวเลยพี่ อืมคนลั่นเลยอะไรมันไปเลือกวันนี้
ไปเลือกอะไรมันมีอยู่ลูกวางอยู่ลูกเดียวเองมั้งเลยเหลือหนึ่งปะหรือสองสองลูก
สองลูกเห็นไหมล่ะ
หมดแล้วเนี่ยวันนี้ส่งไปหมดเลยอะ โอ้โหเธอ
อืม โอ๊ย
มันสวยมากจริงว่ะ ไม่ได้
ได้จำ
ไม่ได้โกหก ของดีจริงๆ
เดี๋ยวถอยออกสักสองเมตรกันนะ
ว้าย จะไปวางตรงไหนนี่
นี่วางใกล้ๆอันเดอร์ดิ ถ้ากูร้องเพลงก่อนกระแตนี่กระแตไม่ได้เกิดนะกูบอกเลย
โอ้ใช่ในเรื่องจริง คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
ทำไมหัวเราะอย่างนั้นน่ะ
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
โอ้โห
ไม่พอ
โอ้โห โคลัมบงโคลัมเบียอีกบานเลยพี่เอ้ย
ไม่พอ
ป้ายอยู่ไหนเลยป้ายมาก่อนเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บรูปให้ดูแล้วกัน
อืม
เนี่ยรีบอกเหมือนกัน
แบบยังไม่ได้ว่าหุยโคลัมเบีย
มันไม่พอไงเธอ เธอจะเอา
พรุ่งนี้ค่อยถ่ายไง
อือหือ โอ้โห ก็คือ ถ่ายไปเฟรมเดียวเลยที่ลูกค้าจะได้เชื่อว่ามันมาจากกระสอบเดียวกัน
อืม ใช่อ่ะ
ขี้เกียจเถียงกับลูกค้า
นี่อะไรอ่ะ
โคลัมเบีย
เอาวางเลยนี่โคลัมเบีย เออวางตรงนั้นเลย อย่างลั่นพี่จ๋า ถ้าไม่สวยก็ไม่ขายมาสามปีนะคะบอกเลยสามปีแล้วปีหน้าเข้าปีที่สี่นะคะเสื้อผ้าร่มป้ายส้ม ใครสนใจนะ
ลูกค้าเก่าไม่กลัวนะนี่กลัวลูกค้าใหม่
<laughs> ใครสนใจนะคะแคปหน้าจอไปลุ้นเองได้เลยมันๆเลยพี่แบรนด์มีให้ลุ้นทุกลูกนะคะมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ไม่เชื่อ
โอ้โห ลูกเดียวเลยนะเนี่ย เรียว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  อ่ะพี่จ๋าแคปหน้าจอเลย สามพันสองร้อยบาทนะคะอุ้ยเห็นไหมเนี่ยเก็บไม่หมดเลย โอ้โหเก็บยังไงดีอะคนอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> แคปหน้าจอเลยพี่ สามพันสองร้อยบาท สามพันสองร้อยบาทเท่านั้นจ้าแคปหน้าจอเลยพี่หูเยอะจริงๆเต็มเฟรมนะคะอ่ะแคปหน้าจอเลยจ้า